สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุ่น ดารัณเผยสิ่งที่พูดกับแตงโมยังคงอยู่ในความโศกเศร้าและอาลัยสำหรับการจากไปของนางเอกคนเก่งแตงโมนิดาที่จากไปอย่างกระทันหันท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนๆล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่นุ่น ดารัณ ทิตะกวินที่เคยได้ร่วมงานและสนิทสนมกับแตงโมได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แตงโมร่วมกับทีมนักแสดงจากละครสายรักสายสวัสดซึ่งนุ่นก็ได้มีโอกาสทำช่อดอกไม้ไปให้แตงโมด้วยซึ่งดอกไม้ช่อนี้นุ่นมั่นใจว่าแตงโมต้องชอบแน่นอนโดยนุ่นได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับช่อดอกไม้สีขาวช่อใหญ่สวยงามลงในอินสตาแกรมพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเมื่อวานได้ทำช่อดอกไม้ที่มั่นใจว่าถูกใจโมแม้ไม่เคยคิดว่าประโยคที่เคยหยอกล้อกันเล่นนั้นจะเป็นความจริงถึงวันของหนูแม่ทำดอกไม้ให้หนูสวยๆนะรู้แล้วใช่ไหมว่าชอบแบบไหนสีอะไรบนสวรรค์คงมีดอกไม้ที่สวยกว่านี้มากมายสำหรับนางฟ้าโมขอให้โมมีแต่ความสวยงามและสุขสบายไปชั่วนิรันดร์แม่รักโม @melonp.official แตงโมภัทรธิดาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ